การสร้างจุดลงเวลาด้วย Wi-Fi คุณจะต้องค้นหา MAC address ของ Wi-Fi router ที่อยู่ในบริษัทของคุณเอง โดยการดูที่กล่อง Wi-Fi router หรือดาวน์โหลดโปรแกรมแอปพลิเคชัน Wi-Fi Analyzer แล้วสแกนหา MAC address Wi-Fi ที่คุณใช้อยู่ จากนั้นนำไปกรอกใน cloud.onedee.io คลิกที่เมนูโซนหรือจุดลงเวลา แล้วกดปุ่มบวก เลือก Wi-Fi ตั้งชื่อพื้นที่ กรอก MAC address ที่คุณได้จดไว้ ตั้งชื่อ Wi-Fi กดปุ่ม Create เมื่อสร้างจุดลงเวลาด้วย Wi-Fi แล้ว พนักงานจะต้อง login เข้า Wi-Fi ที่กำหนดเท่านั้นถึงจะลงเวลาได้